ค่ะคุณผู้ฟังสวพเก้าหนึ่งคะตอนนี้เรามาอยู่กันที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะอีกนิดเดียวก็จะถึงแยกนางเลิ้งแล้วนะคะตอนนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการเคลื่อนขบวนผ่านทางแยกผ่านฟ้านะคะ มาที่ถนนหลานหลวงแล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่แยกนางเลิ้งค่ะ ก็มีการนำขบวนมาก่อนโดยขบวนของรถจักรยานยนต์นะคะ ตอนนี้ก็เต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะคะที่เห็นไกลๆนั่นก็เป็นขบวนของทางผู้ชุมนุมนะคะที่มีการเคลื่อนขบวนมาจากทางแยกผ่านฟ้าค่ะจุดประสงค์กำลังจะมุ่งหน้าไปที่แยกนางเลิ้งเพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายนะคะ ไปที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ตอนนี้เราถ่ายจากบนสะพานลอยคนข้ามนะคะด้านหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ก็แน่นอนว่าถ้ามาถึงบริเวณด้านหน้าของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครแล้วก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะคะจากทางตชดภาคสามนะคะ นำรถบัสจำนวนสามคันมากั้นพื้นที่ไว้อีกทีหนึ่งก่อนที่จะถึงแยกนางเลิ้งนะคะ
ด้วยนะครับพี่น้องช่วยเปิดทางให้รถพยาบาลผ่านด้วยนะครับ เราจะไม่ทำตัวเหมือนใครบางคนที่ไม่เปิดทางให้รถพยาบาล เอาพี่น้องช่วยกันเปิดทาง เปิดทาง เอาไม่ได้เลย ตอนนี้รถพยาบาลผ่านได้แล้ว
ก็ภาพจากมุมนี้จะได้เห็น บรรยากาศโดยรวมนะคะจากมุมสูงกันบ้างนะคะบริเวณถนนหลานหลวงจากสะพานขาวที่จะมุ่งหน้ามาทาง แยกนางเลิ้งเพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายไปที่ทำเนียบรัฐบาล ถ้าพูดง่ายๆอีกถึงประมาณสักแยกเดียวสองแยกนะคะ ก็จะถึงทำเนียบรัฐบาลกันแล้วสำหรับทางผู้ชุมนุมเป้าหมายที่จะเดินทางไปในวันนี้ค่ะ เห็นไกลๆนั่นก็จะเป็น รถ ติดเครื่องขยายเสียงของทางกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งคันนะคะ
ว่าเราจะไม่หยุด จนกว่าอำนาจมืดมันจะหมดไปจากสังคมไทย พี่น้องมวลชนนะครับ ผมขอว่า เรามาอย่างสันติ
สำหรับท่านที่จะเดินทางมา บริเวณใกล้เคียงตอนนี้นะคะบอกคุณผู้ฟังไว้ก่อนเลยนะคะเส้นทางของถนนหลานหลวงแยก สะพานขาวแยกนางเลิ้งตอนนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ ก็ปิดการจราจรไปโดยปริยายนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ลงมาบนพื้นผิวการจราจรเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกำลังเดินทางมาเรื่อยๆนะคะ ท่านที่จะใช้เส้นทางจำเป็นต้องใช้เส้นทางบริเวณนี้หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงก่อนเลยนะคะ
อ้าวขบวนขอหยุดการเคลื่อนไหวก่อนนะครับ เปิดทางให้รถครับเปิดทางให้รถพยาบาลด้วยนะครับ
ตอนนี้ที่เห็นไกลๆนะคะด้านหลังของรถติดเครื่องขยายเสียงก็จะเป็นรถพยาบาลที่จำเป็นจะต้องจะต้องใช้เส้นทางนี้นะคะ ก็มีการเปิดทางบางส่วนด้วยเดี๋ยว รอดูกันว่ารถพยาบาลจะผ่าน ทางกลุ่มผู้ชุมนุมมาได้หรือไม่นะคะ
ขบวนแหวกทางให้รถ นำขบวนของเราได้ดำเนินไปด้านหน้าอย่างถูก ยกด้านหน้า พี่น้องตำรวจ ผมขอส่งเสียงให้
อืมเป็น เป็นรถพยาบาลที่ติดไซเรนนะนะคะไม่แน่ใจว่าจำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้มากน้อยแค่ไหนหรือว่ายังไงเพราะว่าถ้าผ่านมาได้เนี่ยนะคะก็จะมีรถบัสของทางตชดภาคสามนะคะจำนวนสามคันที่จอดปิดเส้นทางอยู่
ด้านหน้านะครับ เปิดทาง เดี๋ยวนี้ ประชาชน สั่งให้ท่านเปิดทางขอให้ท่านเปิดทางเดี๋ยวนี้ พี่น้องตำรวจอย่าขัดขวางเราขอให้ท่านได้ช่วยเปิดทาง เปิดทางให้ราษฎรได้เคลื่อนพลไปยัง มาเราไม่ เรามาอย่างสันติเราไม่ต้องการความรุนแรง เราจะไม่ปะทะกับท่าน เราขอแค่ท่านช่วยเปิดทางให้เรา
ค่ะตอนนี้ทาง ด่านแรกนะคะด่านแรกของทางผู้ชุมนุม ก็มีการนั่ง กับพื้นถนนแล้วนะคะ แล้วก็มีการตะโกนขอเปิดทาง ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าก็มีรถบัสของตชด.ภาคสามจำนวนสามคันที่ปิดเส้นทางนี้อยู่นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงจุดนี้เป็นถนนหลานหลวง ด้านหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะอีกนิดเดียวจะถึงแยกนางเลิ้งเพื่อที่จะไปทางทำเนียบรัฐบาลแล้วนะคะ
ด้านหน้าครับนั่งลงนะครับนั่งลง เรารู้ว่าพี่น้องเดินทางมากับเรา อาจจะเหนื่อย
สำหรับรถพยาบาลที่เห็นอยู่ด้านหลังนั้นนะคะตอนนี้ก็ยัง
เดิน
ไม่ได้ขยับมานะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นรถพยาบาลที่มากับขบวนของทางผู้ชุมนุมหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ทางผู้ชุมนุมเองก็ไม่ได้มีการเปิดทางให้รถพยาบาล แล่นเข้ามาเหมือนกัน
นั่งพักเหนื่อยนั่งหลบแดดกันก่อนเดินมานานนานอาจจะเหนื่อยอาจจะเป็นหวัดได้ เราไม่อยากให้ใครเจ็บป่วยจากการเดินเรียกร้องประชาธิปไตยไปกับเรา เราไม่อยากทิ้งพี่น้อง ไว้ข้างหลัง เราจะไม่ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไม่แม้กระทั่ง คนที่เจ็บและคนที่ป่วย ไม่ว่าเขาจะเป็นใครหน้าไหน เราจะสู้เพื่อประชาธิปไตยไปด้วยกัน เราจะสู้ด้วยหลักสันติไปด้วยกัน เราจะไม่ปะทะ เราจะไม่สร้างความรุนแรง
ค่ะก็ จะเห็นได้ว่ามีรถติดเครื่องขยายเสียงนะคะเป็นลักษณะของรถบรรทุกจำนวนสามคันนะคะ อ่าสองคันค่ะเป็นรถติดเครื่องขยายเสียงสองคันแล้วก็เป็นรถกระบะ ที่บรรทุกคนอีกหนึ่งคันนะคะที่อยู่ ในภาพเนี่ยนะคะแล้วก็มีรถพยาบาลหนึ่งคันอย่างที่เราบอกไปว่าไม่แน่ใจว่ารถพยาบาลที่เห็นอยู่นั้นนะคะเป็นรถพยาบาลที่มากับทางกลุ่มผู้ชุมนุมหรือไม่นะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก็มีการตะโกนให้เปิดทางให้รถพยาบาลแต่ว่าทางผู้ชุมนุมก็ยังมีการนั่งแล้วก็ปิดการจราจรอยู่ ล่าสุดรถพยาบาลมีการเบี่ยง ทางขวาออกไปใช้เส้นทางอื่นแล้วนะคะ อ่าตอนนี้ก็จะมีเฉพาะทางกลุ่มผู้ชุมนุมเท่านั้นนะคะที่อยู่บริเวณเส้นทางนี้ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังสวพเก้าหนึ่งคะตอนนี้เป็น ถนนหลานหลวงนะคะบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครก่อนถึงแยกนางเลิ้งเล็กน้อยค่ะทางผู้ชุมนุมเดินทางมาจากทางแยกผ่านฟ้าผ่านเข้ามาที่สะพานขาวนะคะเพื่อที่จะไปทางแยกนางเลิ้งแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายไปที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
พ่อแม่พี่น้องครับ เรามาในวันนี้
ให้หน่อยร้อนเปล่า
ฮะพี่โอเคเปล่า
คนที่จะสู้ด้วยอาวุธ
เราก็ได้ยินเสียงเจ้ยแจ้ว
ถนนเส้นนี้ชื่อถนน
หลานหลวง
นครสวรรค์
อ้าวนี่ไม่ใช่หลานหลวงพี่
นครสวรรค์
อ๋อคุณผู้ฟังค่ะแก้ไขนิดนึงนะคะเป็นถนนนครสวรรค์นะคะดิฉันพูดพูดผิดมาตลอดเลยเป็นถนนนครสวรรค์นะคะคุณผู้ฟังถนนนครสวรรค์ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะถนนนครสวรรค์นะบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ ถนนนครสวรรค์ที่จะมุ่งหน้าไปทางแยกนางเลิ้งนะคะ
ประชาธิปไตย หมายถึง เสียงของพวกเรา ต้องเป็น ที่เป็น อยากให้